สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอนุบิเดียสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรให้คุณลุงคุณป้า FC ดูคะ
ทำมีสูตรไปสวย
<laughs> วันนี้กิฟก็จะมาทำอันนี้แหละค่ะ
สวย
เดี๋ยวอธิบาย
I two
ภาษาอะไรคะ
I do
ทำไก่ย่างให้น้องบิเดียค่ะนี่
I
อันนี้ปีกไก่ อันนี้ก็หมักเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ ใส่กระเทียมพริกไทยแล้วก็ซอสต่างๆ ที่เราชอบค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ
มัม
ปีกไก่ได้มาจากยิมโบ้ค่ะนี่ อันนี้เขาขายไอ้เป็นกล่องค่ะนะกล่องละเกือบไอ้ห้ากล่องละครึ่งกิโลค่ะ กล่องละ130 บาทค่ะเนาะ ได้มา5ปีก เดี๋ยวจะใส่อันนี้ก่อน ใส่ air fry เลยค่ะ เอาไปอบ บิเดียไม่มาช่วยเลย
ช่วยหน่อยได้ไหม
บิเดียก็ไม่มาช่วยเลยค่ะ แล้วก็วันนี้กิ๊บก็จะทำ
ขอช่วยมาม่าอยากช่วยมาม่าด้วย
มาช่วยมันจะเสร็จไหมล่ะ
ขอทำเองได้ไหม
ให้บิเดียทำอันสุดท้าย
ขอทำเอาสิ
อันสุดท้าย แล้วก็กิ๊บก็จะทำอันนี้ค่ะไอ้
มาม่า
ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะเนี่ย อันนี้น้ำยาปลากระป๋องมาเกลค่ะ
มาม่าอยากทำแล้ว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 
นี่ก็มีลูกชิ้นปลาค่ะนี่ก็เป็นพวกกระชาย แล้วก็ขนมจีนค่ะ เอามาทำขนมจีนแล้วก็
ให้พี่เดียทำเองมาม่ามาม่าไม่ให้ทำ
ทำ
น้องพี่เดียอยากทำเอ
เอาใส่
ง
อันสุดท้ายละใส่เข้ามาหม้อ
อันนี้
ของโรเบิร์ตก็ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งค่ะ
โอ้
นี่แหละค่ะใส่พวกสับปะรดค่ะเนาะแล้วก็ผักค่ะ
อ๋อ เว้ ย
แครอทแตงกวา จะได้กินไหมเนาะวันนี้เนาะมันอันใหญ่ จะได้หรือเปล่า เชฟของเราพยายามหน่อยค่ะ คลิปจับดีๆเลยละค่ะเอามาช่วยไหม
No,
โอ้บิเดียทำเอง วุ้โส เอาปรบมือให้เชฟหน่อยค่ะ เอาปรบมือพุทธดานเก่งมากเลยค่ะ <laughs> ต้องให้กำลังใจนางหน่อยค่ะ อยากมาช่วยแม่ตลอดทุกคลิปเลยค่ะเนาะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินบิเดีย เอาไปเล่นได้ไปตามอัธยาศัย <laughs> เดี๋ยวกิ๊บจะใส่หม้อ air fry 180 องศาค่ะ ก็ฝั่งละ10 นาทีค่ะเนาะก็พอดีเลย จะพอดีเลย แล้วก็เอามากินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยาขนมจีนกันค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะเนาะ คือตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ กิ๊บก็ใส่เข้าไปเลย ทำแบบง่ายๆเลยค่ะวันนี้ รวดเร็วทันใจ วิเดียจะตำไหม กลมใหญ่ออกเม็ดมาให้ ไป
What is that?
อันนี้ไม่ต้องใส่ลูกไม่ต้องใส่เข้ามาได้เอาไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะตำละ เจ้ากระชายกับพริกตำละ
อยากทำเอง
เอาอยากทำเองก็มาทำ เดี๋ยวถ้าไม่ทำก็ร้องไห้ค่ะ เอาไป ตำ หันหน้าไปหาท่านผู้ชมก่อนค่ะ รายการอาหารน้องบีเดีย
กินพริกได้ไหม
อะไรนะลูก
กินได้ไหม
ตำแรงๆ เออให้มันละเอียด เออตำแล้วก็พริกจะกระเด็นเข้าตาช่วยกัน
หนูทำเอง
ทำยังไง เห็นพริกไหม
พี่จะบีบเขา
บีบทำไงลูก
บีบแบบนี้
อ๋อตำเขาเรียกว่าตำเขาไม่ได้เรียกว่าบีบลูก ตำ
จำจำ
เฮ้ยอ่ะพอแล้วอู้ตำละเอียดแล้ว เก่งจังเลยลูกสาว เออ
มาให้ใส่นี้
อันนี้ค่อยไปผัดให้ป๊าป๊าลูก
อ๋ออันนี้
เดี๋ยวอันนี้อนุกินได้กินได้กินได้แครอทเออกินได้ค่ะ เดี๋ยวตำอันนี้ให้ละเอียดก่อน เอาอีกไหมเอาอีกไหมแครอทกับแตงกวาให้แตงกวาด้วยเอาไปสองชิ้นเลยอุ๊ยเก่งจังเลยค่ะ กินผักด้วยเฮ้ยไม่ใส่
Dat dacht ik al.
ดูเหมือนมา
Had ik al verwacht.
เดี๋ยวมาใส่ อันนี้มันเป็นน้ำยาขนมจีน เราต้องเอาปลาทูมาใส่ลูก
Wie je de?
เออวิเดียดื้อวิเดียไม่ดื้อหรอกวิเดียช่วยกันทำงาน <laughs> ช่วยกันทำงาน ใช้แรงงานเด็กค่ะมะเออ มีอยู่คนเดียวก็ต้องใช้นี่เลยค่ะ <laughs> ไม่ใช้พ่อก็ต้องใช้ลูกค่ะ อันนี้เป็นปลามาเกลค่ะเนาะ ปลามาเกลในน้ำมันค่ะที่เอามาใส่ด้วยเพราะว่าจะได้มีน้ำเยอะๆหน่อยน้ำปลาค่ะ เนื้อปลาค่ะ
Tonijn?
มาเกลียว อันนี้ก็เป็นมาเกลียวในน้ำมะเขือเทศค่ะเนาะ นี่ อันนี้ซื้อมาจากออดี้ค่ะ ร้านออดี้ไอ้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเนาะกระป๋องละไอ้50 บาทค่ะ นี่จะตำเข้าไปด้วยกันเลยบีเดียเอ้ยกิบก็ทำง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนี่ใส่ก่อน กินกินกินแครอทผมมันจะไปเข้าในครกเด้มันจะบ่แสบเข้าใจว่ากูสิอีหยังวะมาใหม่อีหยังวะดิเอาไว้ก่อนอ่ะบีเดียจะตำไหม นี่เขาตำแบบนี้ทีนี้ก็ตำแบบนี้เลยค่ะเนาะ ไม่ทำเผ็ดหรอกกลัวบีเดียอยากกินด้วย ขนาดไม่เผ็ดนะเนี่ยพริกเยอะอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวสนใจกันสิคะโอ้ยโอ้ยเก้าอี้จะล้มนี่ค่ะก็ตำแค่นี้เลยค่ะให้ละเอียดแล้ว ก็จะใส่ในหม้อเลยล้างสากก่อนเลยอันดับแรก <laughs> ล้างสากในน้ำร้อนไปเลยค่ะอ่ะพี่เดียมาดูเขาจะเทใส่แล้ว ดูเปล่าเออนี่น้ำข้นๆเลยค่ะวันนี้อร่อยอร่อยอู้ น้ำล้างโคกค่ะ เสียดายปลา เดี๋ยวทำไว้กินพรุ่งนี้ด้วยค่ะ นี่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ได้มาจากร้านขายของเอเชียค่ะ ผงนัวเลยค่ะ นิดนึง พอแล้ว เดี๋ยวมันจะนัวเกินไป <laughs> แล้วก็น้ำปลาร้า บิเดียนั่งให้กำลังใจไปก่อนค่ะ นี่น้ำปลาร้าค่ะใส่ไปก่อน นี่แหละค่ะกิ๊บก็ใส่แค่นี้แหละค่ะเนาะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะให้เดือดนิดนึงก่อนก็เสร็จแล้ว ปิดไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำขนมจีนของเราเดือดเรียบร้อยสุกแล้วค่ะเนาะลูกชิ้น เดี๋ยวชิมดูก่อนค่ะ เอ๊ะฝนคูฝน ยังไม่นัวเท่าไหร่ค่ะ ใส่ปลาร้าอีกก็แซ่บเลยค่ะ โอ้พอแล้ว <laughs> นัวคักแล้วแบบที่นี้ <laughs> แล้วก็ใส่ใบหอมค่ะเนาะ ใส่ใบหอมนิดนึงก็แซ่บแล้วค่ะ น้ำยาขนมจีนปลากระป๋องของเรา ปลามาเกล เดี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานก่อน อ้าวได้แคบหมูไปอีกแล้วอันที่สองแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็วิ่งมาเอาหนึ่งอันค่ะ <laughs> ของชอบนางค่ะ อันนี้ไม่ใส่กระเทียมค่ะเนาะ บางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ไม่ใส่กระเทียม เดี๋ยวผัด กุ้งให้สุกนิดนึงก่อนค่ะ นี่ค่ะกุ้งใกล้จะสุกแล้วค่ะกิ๊บใส่ผักไปเลยมีทั้งแครอทปาปริก้า3สีค่ะแล้วก็ แล้วก็ แตงกวาค่ะ สีก็สวยๆค่ะเนาะ ผสมสีเยอะๆค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรมนิดนึง มาอีกแล้วมาอีกแล้ววัดดูยะ
ฟ้า
ดื่มน้ำทีนี้ได้กินแคบหมูแล้วก็ไปดื่มน้ำทีนี้ ไปไหน <laughs> แล้วซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ มีซอสมะเขือเทศค่ะ ก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ นี้ปิดได้เลยค่ะ ขนมจีนก็เรียบร้อย นี่ค่ะผักก็น่าจะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวชิมก่อน เอ๊ะเพิ่นสู้เพิ่น เล็กเกิดแล้วค่ะ อร่อยแล้ว โรเบิร์ตชอบน้ำเยอะนิดนึงค่ะ ต้องใส่น้ำให้ เอาไปคลุกข้าวก่อนค่ะ ก็ใส่สับปะรดเลย อร่อยแล้วค่ะ
Ruikt lekker.
<laughs> อยากกินแล้วค่ะโรเบิร์ตชอบมาก <laughs> ถ้าเห็นแบบนี้ก็คือกินข้าวหมดเป็นหม้อ เรียบร้อยค่ะ ตักเสิร์ฟเลย มันจะเต็มจานหรือเปล่าเนาะโรเบิร์ต เยอะไปโอ้ย พลาดอีกแล้วค่ะ อู้ เบจะเฟล นึกว่าจะพอดีไปเยอะไป เอาไว้ก่อน เอากุ้งให้ก่อน พอแล้ว โอเค เดี๋ยวดูไก่ก่อน โอ้ ไก่เหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไหม้แล้ว พอดีละ 20 นาทีค่ะ เพราะว่าเหลืออีก1 นาทีเมื่อกี้คิดดู เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ พอดีเลย 5 ชิ้นค่ะ ให้เด็กหญิงบิเดียคนเดียวเลยเนี่ย บิเดียไก่สุกแล้ว บิเดียมาดูไก่ โอ้ป๊าป๊ากินหมดแล้วทีนี้ <laughs> อย่างเร็วเลยดูไก่ โอ้ยหอม
Wat is dat?
โอ้โหหอมมากเลยทีนี้
Voor Bidia of voor papa?
เอาไปแล้วป๊าป๊าเรากิน2 คนเลย มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีผัดเปรี้ยวหวานกุ้งค่ะ แล้วก็ไก่ทอดของบิเดีย แล้วก็นี่แหละค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะเนาะ น้ำยาปลากระป๋องค่ะ อ้าว Smakelijk eten บิเดีย บิเดียมีทั้งข้าวแล้วก็มีจานใส่ขนมจีนจะเอาอะไรคะ
Smakelijk eten.
อันนี้ไข่ต้มก็มี
Bidia.
เอาไข่ต้มเหรออ่ะ เดี๋ยวปอกก่อนมา มาปอกให้เดี๋ยวมัน
ลูกเบียร์บอกเอง
จริงเหรอ ปอกเลยโอ้ยเก่งจังเลยค่ะ จะสำเร็จหรือเปล่า ปอกใส่ตรงนี้
Ja.
น้องบิเดียปอกใส่ตรงนี้ลูกปอกใส่ถ้วยนี้ เอาเปลือกใส่ตรงนี้ เปลือกไข่อยู่ตรงไหนคะ เอาไข่ตรงนี้ แล้วก็มีแคบหมูด้วยค่ะ แคบหมูแล้วก็ผักสลัดแหน่ค่ะ แล้วก็ใบผักสลัด ใบสลัด อยากกินขนมจีนค่ะ วันนี้ฝนตก Regen vandaag นะ วันนี้เป็นวันฝนตกค่ะเนี่ย
Beetje.
1, 2,
ตอนเช้าไปส่งบิเดียฝนก็ตกค่ะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en 0.
โอ้นับถึง10 แล้วเหรอ โอ้เดี๋ยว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 มันจะได้กินบ้านี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นั่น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 
Ho, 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 Bidia.
เฮ้ยน้องบีเดียเดี๋ยว
Dit gaat niet goed, hè?
Mag ik zelf doen?
Nee, ik kan nog niet zo goed, Bidia.
จะทำเองทำได้ไหม ลูก
Wacht even. Anders heb je allemaal de schaal. En dat is niet lekker. Het is heel hard.
นางกินขนมปังไปค่ะตอน4 โมง 4 โมงเย็นบอกแม่ว่าหิวข้าว ก็เลยทำขนมปังกับอะไรนะ kruidenboter ค่ะ ทาให้กินไปหมดไปตั้ง4 แผ่น <laughs> ตอนเย็นจะกินข้าวได้ไหม อุตส่าห์ไปซื้อไก่จากยิมโบ้มาให้บีเดียเนี่ยมาทอดมาย่างให้หนูหรอก
Papa helpt jou even, ja?
ให้มาม่าชิมอันนึงได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ชิมของน้องไม่ได้อันนี้มาม่าขอเอาอันนี้
อืม อร่อยมากบีเดียชิมดู
อยากเอาอันนี้แล้ว
อืมเอาเลยลูก
Eerst maar eentje.
หรืออันนี้ไหม
นะ นะดี
วางตรงนี้แล้วค่ะ
นะ อื
อืม ร้อนอยู่เฮ้ยแล้วเกิดให้ป้าป้านึงให้ป้าป้ากินได้ไหมอืมอันนี้ถ้วย <laughs> ตกล่าวแล้วบีเดียถ้วย <laughs> ใส่นี่ค่ะ ใส่กระดูก ตกภาษาอีสานแล้ว เมื่อก่อนก็มีคนคอมเมนต์กับน้องบอกว่าทำไมกิ๊บไม่พูดภาษาอีสาน เออทำไมไม่พูดภาษาอีสาน พูดอยู่จากบางเทื่อกิ๊บก็เว่าภาษาอีสานด้วยกันเนาะ อยู่ในคลิปค่ะ แต่ว่าพอไปเจอเอาหนังสือมาไทยอีกแล้ว ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวพูดภาษากลางก่อน เขาบอกว่าทำไมไม่พูดภาษาหนังสือทำไมพูดภาษาอีสานทำไมไม่พูดภาษาหนังสือไม่เข้าใจ หลังจากคลิปนั้นมาจากกิ๊บก็เลยพูดภาษากลางเลย แต่สำเนียงก็คนอีสานค่ะเนาะกิ๊บก็เป็นคนอีสานเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะ ไม่ได้อายว่าสำเนียงจะเป็นอีสานหรืออะไรค่ะเนาะก็พูดไปค่ะเนาะเออขอให้เข้าใจก็พอ <laughs> เออลิ้นมันแข็งค่ะ <laughs> พูดภาษากลางลิ้นแข็ง แต่ก็พูดค่ะอยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน บางเทื่อก็เว่าอีสานจ้ะบางเทื่อก็เว่าอีสานกับบิเดียคือกันบิเดียเว่าอีสานเป็นบ่
Ik ga weer.
อืมคือว่าภาษาดัตช์แบบที่ไหนจะสอนน้องบิเดียพูดภาษาอีสานอยู่ค่ะเนี่ยอืมบิเดียพูดภาษาอีสานเป็นบ่เป็นอยู่บ่เป็นเลย <laughs>
ตอนเสร็จตะแคง เขา เข้าไปที่มันเป็นเฟือน มามีมามีหิวน้ำ
หิวน้ำ Water
Happy? Ah.
Zij zit voor, zij heeft vier broodjes gegeten.
Wanneer?
Vier uur.
Oh, jeetje.
กินขนมปังจะบอกโรเบิร์ตไป
Met kruidenboter?
โอ้ยขนมจีนแซ่บมากจ้ะ อร่อยมากเลย แต่กิฟสอนน้องบีเดียก็ภาษากลางกันเนาะภาษากลางเขาก็พูดเก่งแล้ว แต่ว่าอยากสอนภาษาอีสานด้วยกันกันนะ บอกภาษาอีสานกับตาฮักคือกันเวลาบอกภาษาอีสาน บีเดียจะพูดภาษาอีสานเป็นไหม แซ่บบ่
ใช่ปะ
แซ่บอยู่
ใช่อยู่
<laughs> ได้การอยู่ได้การอยู่เออ ก็พูดสลับกันไปแหละค่ะเนาะภาษากลางภาษาอีสานภาษาดัตช์ <laughs> พูดสลับพูดไปทุกภาษาค่ะไม่เก่งสักภาษา ไม่แข็งแรงสักภาษา <laughs> มีหลายคนบอกว่า บอกภาษาอีสานซะสำเนียงมันบ่ได้ก็แม่นความเพิ่นล่ะจ้ะบ่เถียงดอก ภาษากิบก็เบิ่งคลิปเจ้าของอยู่บางเที่ยก็บ่เบิ่ง <laughs> เลื่อนหนี บอกภาษากลางสำเนียงบ่ได้ ก็แม่นความเพิ่นนะคะแต่ว่าบ่อายที่สิเว้า ภาษาอังกฤษภาษาดัตช์กิบก็เว้าบ่เก่งค่ะแต่ว่าเวลาเว้ากับเขานี่ก็สิพยายามบ่อายค่ะถ้าอายแล้วเราก็เว้าบ่เป็น
Lekker.
เวลาเราเว้าเราก็ต้อง คันเราเว้าผิดจั่งซี้เขาก็สิบอกเราเพราะฉะนั้นเราบ่ต้องอายภาษาอังกฤษหรือภาษาดัตช์ก็ช่างเป็นคนอีสานเว้าภาษากลาง บ่สำเนียงบ่กลางก็บ่ต้องอยากอายค่ะเว้าไปเลยเพิ่นก็เข้าใจเราคือเก่า เราเป็นตัวของเราดีที่สุด
Mmm. Mm. Lekker bier. Aloi.
นั่นแหละจ้ะกิ๊บก็เลยเว้าภาษากลางตั้งแต่เพิ่นคอมเมนต์มาว่า คือบ่เว้าภาษาหนังสือ เพิ่นจั่งสิฟังรู้เรื่อง ก็เลยหลังจากนั้นมาก็เลยเว้าภาษากลางเลยจ้ะ <laughs> มันก็แม่นความเพิ่นเนาะ บางคนเพิ่นก็ฟังบ่รู้เรื่องภาษาอีสาน บางคนก็ฟังรู้เรื่อง คนภาคใต้ภาคเหนือจั่งซี้ค่ะเนาะ ภาคกลางเพิ่นก็ฟังบ่รู้เรื่องค่ะภาษาอีสานบางคน ก็เลยเป็นเหตุผลให้กิ๊บเว้าภาษากลางจ้ะ
Aloi.
อร่อยมากแซ่บ อร่อยมากค่ะ
Goede combinatie.
Heel goed. มีเดียวแคบหมูไหม
อือฮึ
เอาขนมจีนไหม
Hoi.
ขนมจีนเอาไหม
น้ำ
เอาน้ำ น่าจะอันนี้แล้วอิ่ม ขนมปัง ป้าดดื่มน้ำ Heel veel โร เบิร์ต
Zo net ook, heel veel.
ดื่มน้ำเก่งจังเลยลูกหิวน้ำเหรอ
Dorst. Ja, dorst.
เดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อน
Proost.
เป่าอะไรเนี่ย
สองสี่สองเจ็ด
แคบหมูเล็กเหรอ เล็กกว่าไหม
Heerlijk. อร่อย
ผัดเปรี้ยวหวานก็อร่อยจ้ะ เนาะ ขนมจีนแซ่บมากบิเดีย เดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น้องบิเดียมีแข่งกีฬาใช่ไหม เอออะไรนะ Ballspelen toch morgen
เจ้าหรือเป็นยังมีเบลตามไหน
มี เด็กอนุบาลค่ะพรุ่งนี้ ทั้งโรงเรียนแหละค่ะ เด็กโตแล้วก็เด็กอนุบาลเขาจะแข่งกีฬาสีที่โรงเรียน ไม่ใช่กีฬาสีหรอกค่ะเขาถ้าเป็นบ้านเราก็กีฬาสี
เด็ก มาเด็กโตเขาอันนี้แล้วไหม
เด็กโตเขาไปที่อื่นอยู่ แต่ว่าเด็กเล็กเขาก็อยู่ที่ โรงเรียนหนูนั่นแหละ
อันนี้5 ขวบเขา5 ขวบแล้วไหม
5 ขวบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กิ๊บก็ไปช่วยคุณครูค่ะ กิ๊บหยุดวันศุกร์เนาะ ผู้ปกครองก็อนุญาตให้ไปช่วยค่ะ ช่วยไม่รู้คุณครูจะให้ไปทำอะไรเล่นเกมพาเด็กๆเล่นเกมอะไรไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวถ้า ถ่ายคลิปได้กิ๊บก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนชมอยู่ค่ะเนาะแต่กิ๊บก็เกรงใจอยู่ค่ะ แต่ เขาน่าจะให้ถ่ายอยู่ค่ะ เพราะว่าเด็กเยอะแล้วก็ผู้ปกครองก็ไปดูลูกเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ถ่ายค่ะเนาะก็ต้องไอ้นี่เขาด้วยค่ะ ต้องเคารพเขาด้วยค่ะเนาะสิทธิส่วนบุคคล พรุ่งนี้เพื่อนๆเยอะเลยเดี๋ยวเขาไปแข่งกีฬา Morgen heel veel kinderen op school
Ja,
voor sporten.
de kleintjes die blijven daar. Blijven op school.
Maar de grote gaat naar andere plaats.
Atletiekbaan. Sportvelden.
Ja. เขาจะมีสนามแข่งกีฬาค่ะ ส่วนเด็กโตป.4 ป.5 ป.6 ก็จะไปที่อื่นค่ะ เด็กๆ เล็กก็อยู่ที่โรงเรียน เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม้าจะไปดูว่าบิเดียจะไปแข่งอะไร <laughs> วิ่งวิ่งแข่งกัน
มามี มามี
ไก่ก็อร่อยมากเลยเบียร์ Papa, heb vergeten deze?
Nee, nog niet.
โอ้อร่อยมาก
Probeer jou maar even wachten.
Heel lekker. พรุ่งนี้ถ้าคุณครูให้วิ่งแข่งกันบีเดียวิ่งเร็วๆเลยนะ ให้ชนะเลยบีเดียขายาว
มามีขายาวต้องเล่นเลยเยอะมามาถึงมุน help help snap
โอ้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  เดี๋ยวระวังระวัง เดี๋ยวส้อมมันจะไปโดนตา แล้วก็
Mhm.
Heel lekker. ไก่หมักเอาไว้ตั้งแต่ตอนน้องบีเดียไปส่งน้องบีเดียไปโรงเรียน แล้วก็ปั่นจักรยานไปซื้อไก่ให้บีเดียเมื่อเช้าเนี่ย ส่งบีเดียเสร็จแล้ว ผ้าเช็ดมือไหม อันนี้ผ้าเปียกก็ไม่ใช้อีก เอาอันนี้เอาลูกเอาไข่กินหมดเลยเหรอ Ei heb ze opgegeten.
Ja, ik heb nog eentje toch? Hier.
ไข่พอยัง
Wil je nog een ei, Bidia?
เอาไข่ต้มไหมลูก พรุ่งนี้8:30คุณครูให้ไปรวมตัวที่โรงเรียน ฝนก็ตกค่ะวันนี้ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่ตกนะ Morgen ik hoop geen regen เนาะ voor de kinderen.
Mhm.
ถ้าฝนตกนี่ไม่ไอ้นี่เลย ไม่สนุกเลยแหละ ข้างนอกอ่ะ
Bouw de beker.
เออเขามีทุกปีค่ะ Elke jaar นะ Paulusspelen.
Dat denk ik wel, ja. I think so.
เหมือนกีฬาสีบ้านเราค่ะ เด็กประถม
They play the game outside.
In Thailand ze hebben ze ook elke jaar.
Deze kleine kinderen. Oké.
บอกโรเบิร์ตว่าไทยก็
Ik ben benieuwd welke spelletjes.
มี Ja, ik ook. Jammer dat je bij niet bij นะ
<laughs> Ja.
เสียดายป๊าป๊าไปดูไม่ได้ไปเดียวเอ้ยเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดู Ik ga clip van je maken. เอาข้าวเอาไหมเนี่ย ใส่ข้าวไหมอ้ำกระลูกมันจะเหนียวข้าวเด้ถ้าไม่ใส่ข้าวอ้ำนิดเดียวอ้ำปะ
Oh, oh, oh.
ไปไหน
Waar ga je naartoe?
<laughs>
Hey, eerst handen schoonmaken, hè?
รู้แล้วว่าพรุ่งนี้บีเดียจะ
Kom.
เป็นนักกีฬาอะไรค่ะ กระโดดไกลกระโดดสูงใส่กัน
Lydia. Lydia.
springen morgen op school.
Ja. Even handen poetsen bij mama.
เอาปะป่ะ
Hey.
Je maakt alles op eten. อิ่มแล้วค่ะ Ze zit vol met de brood zeker.
Ja, maar ze moet even handen schoonmaken. Ze eet de kip is vet.
บิเดียป๊าป๊าบอกให้มาล้างมือก่อน ไปนั่งโซฟาอีกแล้วค่ะ เปื้อนหมดทีเนี้ย
Kom even bij de tafel zitten, Bidia.
เอาอีกจากขนมจีนแซ่บ
Moet papa je komen halen? Nou, kom dan.
มาล้างมือก่อนลูกเร็วๆ
Als
ปากยาก ยาก
papa moet komen.
4 ขวบนี่ดื้อค่ะ ดื้อกว่า 3กว่า 2อีก <laughs> ยิ่งโตยิ่งดื้อบิเดีย
Kom maar. Luister naar papa.
5 ขวบนี่จะเป็นยังไง ไหนบอกว่า4 ขวบจะคุยกันรู้เรื่อง รู้เรื่องก็เป็นไปอีกแบบหนึ่ง
Kom maar.
5 ขวบนี่จะไปกันใหญ่หรือเปล่า ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ส่งจูบด้วยลูก สวัสดีสวยๆคุโซ <laughs> พี่เดียติ้งตรงเลยเอาไปแล้วค่ะเอาไปเล่นค่ะ
Hup, wegwezen.